กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พระเทืองจะพาพี่พาน้องเดินทางไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะไปติดตามตัวเลขกับอาจารย์เนี่ยครับผมงวดที่ผ่านมาเจ็ดสามแตกทั้งบนทั้งล่างครับผมเจ็ดสามแปดเจ็ดสามอาจารย์เนี่ยก็เฮกันตึงตึงเนาะครับผมเนาะงวดนี้อาจารย์ว่าปล่อยต่องวดอะเด้อ เท่านั้นแล้วเอมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ก็เลยไปติดตามมาฝากพี่ฝากน้องก็คือช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนจะพาพี่พาน้องไปเบิงไปชม ไปถามจากปากอาจารย์เนี่ยพร้อมๆกันว่างวดนี้เน้นๆให้เป็นเลขตัวใดชุดใดไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นจังได เรียบไซจนสิใหม่โทรศัพท์
เออ โทรมาตลอดเลย
อาจารย์บ่ได้พักเด้อค่ะว่าโทรศัพท์ตั้งแต่ตั้งมื้อวานนี่บอกอาจารย์
เออ เออตั้งเมื่อวานนี่แหละ
โทรจนสายใหม่
เออ
มันก็คักพ
เออเจ็ดูสามสาม
ด ตึงบนตึงล่าง
เออไม่โอ้เลขแบบนี้ก็มีนะท่าน
เป็นหยังคือเป็นจังซี่หึ
เออ
คือเป็นจังซี่หึเลข มันเป็นไปจังใดมาจังใดมันมาเบิ่นเทปานนั้นเท
จังหวะน่ะ
สมที่ฝันว่าผู้สาวมานั่งเฝ้า
เออ
อือ เฝ้ากับเฝ้าโพดเขาซึ่งเด้ง เขาเด้งทั้งบนทั้งล่างโอ้ยนายนายฟันหยังต้องวดบ่นี่ฟันหยังบ่ฮื้อได้นอนบ่
โอ้ย กับฝันอยู่ฝัน ว่าไอ้ พี่น้องมา ตักบาตรบ้านหลังเก่าเนาะบ้านหลังเก่าตั้งแต่สมัย
เอาอีกแล้ว
ไอ้บ้าน เส้นไอ้เส้นเดียวยกสูงนะ
โอ้ตาสมัยพุ่นน่ะตาสมัยเก่าพุ่นน่ะเก่าเก่าอีหลีพุ่นน่ะ
เออเออสมัยเก่า เก่าอีหลี
ปาด
บ้าน สมัยเก่าเนาะบ้านเลขที่ยี่สิบห้า
เอา
แต่มันนั่นดอกคือความฝันคือความฝัน
เอาสูตรหวยคือเก่า
เออเอาสูตรเฮานี่แหละ
อันฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่เนี่ย
เออฝันเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้ก็มาฝันต่องวดคักแท้บัดนี้
เออฝัน
ว่าไปตักบาตรบ้านเก่า
เออบ้านเก่าตักบาตร พี่น้องโอ้ยไปเฮ็ดกินเต็มบ้านอยู่หั่นแล้ว
ห่วย
เออพี่น้องไปเฮ็ดกินเต็มบ้านเลย
อืม
เออเฮ็ดกินเอาเด้อเถอะดอกมีหยังเฮ็ดกินไปเถอะดอก
อันนี้เฮ็ดสูตรหวยแล้วแม่นบ่นี่
ไปเฮ็ดแล้วได้สูตรหวย
ห่วย มันแม่นเลขเข้าเลยติอาจารย์ ฮึ
ก็บอกหูละนี่นี่นี่เฮ็ดแล้วนี่
เฮ็ดแล้วนี่ว่าซั่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะแต่ว่าบางหันผู้ใดก็สิมานำอาจารย์อยู่เด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์ให้
นึก เออแม่นั่น
เจ็ดสามสามเจ็ดเข้าคัก
เออก็มีนั่นแหละ
เบิ่งต่อเด้อค่ะเด้ออาจารย์ให้ต่องวดเลยเพราะว่ามันสิซื้อยากเนาะอาจารย์เนาะ
เออมันจะซื้อยาก
อาจารย์ก็เลยให้ต่องวดวานสาบนาไปให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเพราะว่างวดบางหันก็เลขหลายตัวที่ซื้อบ่ได้ซื้อโตได้ผัด
แม่น
ซื้อโตบ่อันผัดออกโตอันผัดบ่ออก อาจารย์ก็บอกโอ้ยมั่นใจแล้วมั่นใจเจ็ดศูนย์กับสามศูนย์แล้วมักจังสั่นเนาะ
สามศูนย์เออ เสียงมาออก
เออออกสามเจ็ดเจ็ดสามมันก็
ข้างล่าง เออ
โอเคเนาะอาจารย์เนาะเอาไปตามต่องวดในวันที่หนึ่งเมษายนหกหกจ้าอาจารย์
โอเค
อันนี้วันที่ หนึ่งเมษาหกหกเด้อจ้ะอาจารย์ให้เด่นมีแปดมีเก้ามีศูนย์เนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าอาจารย์ให้วิ่งแปดกับเก้าจ้า จับคู่ให้มีเก้าสาม เก้าห้า หนึ่งห้าหนึ่งสองแปดห้าเออแปดสองแล้วก็แปดหนึ่ง เอ๊ะเลขสามตัวนี่จ่อมาหลังค่อยมาเอาเป็นบ่อาจารย์ เลขสามตัวอาจารย์ว่ารอก่อนเด้อว่าว่าอาจารย์ท่านได้ให้สามตัวจ้า
เออว่าท่านให้ว่าท่านให้
อืม อืมอาจารย์ท่านได้ให้สามตัวเด้อเลขมีแค่นี้ซ้ำนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เออ ครับครับครับ
อาจารย์มักคู่ใด
มัก แปดสองก็แปดหนึ่งละ
แปดสองกับแปดหนึ่ง
เออ
อืมแต่ว่าให้วิ่งแปดกับเก้า
เออวิ่งแปดก็เก้า
แต่ว่าตัวเด่นมีแปดมีเก้ามีศูนย์สามตัว
ครับ ครับครับ
แต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้มีสะเก้าสามเก้าห้า แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งสองแล้วก็แปดสองแล้วก็แปดหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วมักแปดสองกับแปดหนึ่ง
เออแปดหนึ่ง
ในความชอบส่วนตัว
ครับ
เนาะอาจารย์
ครับ
จ้ะเลขฝันบ้านเลขที่ท่านผู้ใดอยากรู้ก็เลขบ้านเลขที่สองห้าเต
เออแต่เก่า
ตะเกาตะเกตะปู
เออ
ตะปูตะปูย้อนหลังไป
เออย้อนหลังไป
โอ
ฝัน้ว่าไปตักบาตรนั่นแหละตักบาตรเฮียนแหละบ้านเก่า
จ้า ก็เป็นบ้านเลขที่แต่ว่าอาจารย์ก็บ่ให้ไปบ่ให้ไปยึดติดกับบ้านเลขที่
เออว่าได้จิตฝันความฝันความฝัน
อืมความฝันเด้อค่ะฝันต้องวดก็ถือว่าฝันดีได้อาจารย์
ครับ
เฮ็ดสูตรหวยแล้วมาฝันก็แสดงว่าฝันดีค่ะ เนาะอาจารย์
แม่นจริง
อืม ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะแต่ว่าผู้ใดมีโชคมีหมันก็ดีใจน้ำเนาะงวดวังหันเนาะ
ครับครับครับอืม
แตกบุญแตกลังเฮกันว่าสั่น
โอ้ยเฮ้
บ่มีหม่องอยู่
ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขของอาจารย์เนี่ยก็เอาสมุดปากกามาจดไว้นะครับผมเนาะเพื่อว่าฉลากจะแบ่งออกมาจะได้ไปหามาเก็บไว้เพราะว่ามุดขี้ดินแก่นกะ ยากคู่มือนี่คือสาวบานาเพิ่นว่าล่ะครับผมเนาะเอาครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของอาจารย์เนี่ยเนาะครับผมเนาะสามตัวเดี๋ยวเราขอไปติดตามมาอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็มีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับท่านผู้ชม พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ท่านใดอยากได้เอาไปบูชมบูชากะเดี๋ยวไปฟังจากปากปูพร้อมๆกันกับพ่อเทืองได้เลยครับผม กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างนี่เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้
ครับผม
ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป
อืม
เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้สิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
อ่ามันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน อ่าผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่จะว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น อ่า นี่ล่ะ
วิธีเอาไปใส่เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใส่กระต่าเงินจังซี่บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่เออมันมันมันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมัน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 ผิดมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งป่าทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันมันผิดแท้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ
อืมครับผม
อ่าจะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าโอ้มันคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมาเจจีในเมืองไทยเพราะว่าปูคูนปูซ่าปูมันต้องไปฝึกอยู่ภูเขาคุ้ยเบิดคือประเทศลาวปูมะโรงปูบนมาก นะอยู่ ผู้เบานี่ก็จะเป็นสายของหลวงปู่เพิ่น
ครับ
นาที่มีมีชีวิตอยู่คู่มือนะยังมรณภาพนี่คือหลวงปู่เร็ว นั่นมันโน่
ครับ
นี่ ยังยังมีชีวิตอยู่นะเด้กับปู่ศรีนอกจากเพิ่นก็มรณภาพไปเบิดแล้ว แต่ว่ามีเหลือแต่ลูกหลานลูกเหลนคืออาตมานี่ก็ เพิ่นเอิ้นว่าหลานเขย
สาธุ
จังว่าได้มาเฮ็ดเป็น
สาธุสาธุ
เอ่อ น้องสร้างขึ้นมา อันนี้บาทเพิ่นให้ตักเป็นบาทใหม่ เวลาไว้บาทคือกองเขากองเขาคือเขา อย่างอื่นไม่ใส่ ไม่ใช่กองเขาไว้ในเวลาปลุกเสกอ่านี่น้องน้องสร้างถึงได้มีกองเขาจะไปหาซื้อกองเขา เขามีแต่น้องสร้างอ่านี่ง่าสร้างหนังสร้างอยู่ในนี้เบิดมี อันนี้ให้เบิดอ่าว่าจริงบ่จริงนะเฮ็ดแม่นเกี่ยวกับสร้าง แล้วอยู่บ้านนี่ก็เป็นบ้านดอนสร้างบ้านมันต้องน้ำสร้าง
สาธุ
ตัวขอสร้างนี่เขาบูชาไปเบิดตัวขอสร้าง
สาธุ
อ่าตัวขอสร้างเขาอยู่บูชาเบิดนี่หมดเลยไปมาขอไปจนเอาไปจะน้องสร้าง อย่าว่าเป็น มาคือเป็นสิริมงคลแน่ ในโลก